พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องเอ้ยออกที่ตัวเราว้ายเกือบเหยียบจ้ะพี่น้องนี่ อ่อนๆอยู่จ้า เห็ดนี่กินได้เด้อจ้ะเก็บจ้ะเก็บ ว้ายนี่จ้ะพี่น้องดอกนึง หมักโม่หมักแตงจ้ะ โอ้ สองดอกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ซ่องอีกจ้ะซ่องอีก อุ้ยนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ว้ายนี่งาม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  นี่ดอกที่สามจ้ะดอกที่สาม ว้ายพี่น้องข้างหลังอีกดอกนึงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยสองดอกจ้ะดอกตุ้มๆโอ้ยนี่นี่นี่จ้ะ เก็บจ้ะเก็บ อ่อนๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามๆจ้ะ อันนี้เคยเก็บอยู่แล้วจ้ะ บ่ต้องใส่ถุงมือ โอ้ยอ่อนๆงามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย นี่ เก็บลงนี่เนาะจ้ะ มีอีกวะเนาะจ้ะ นี่ อ่อนๆงามๆ นี่ตุ่มๆเลยจ้ะ เก็บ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  ว้ายนี่เด็ดจ้ะดอกหนึ่ง ยังน้อยๆอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย เออนี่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  สาม ว้ายว้าย อุ้ยพี่น้องนี่เห็นอีกแล้วจ้ะ โอ้ย ขอตั้งกล่องกันเด้อจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะดอกหนึ่ง งามๆ ยุ่งจ้ะพี่น้องยุ่งยุ่ง โอ้ย ผ้าตัดขาเลยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ งามๆ เห็ดอันนี้เพิ่นจะสีเปลี่ยนเนาะจ้ะยามเฮาตัดแล้ว สีเขาจะเปลี่ยน เขาถืออากาศสีเขาจะเปลี่ยนภายใน5 นาทีเนาะจ้ะ พามาเก็บเห็ดยามค่ำเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ่งขาลายเนาะจ้ะสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม สีส้มส้มชมพูเนาะจ้ะ ถ้าเขาถืออากาศห้อยเฮาตัดนั่นนะจ้ะ ก็จะเปลี่ยนสี ถามว่ากล้ากินเลยบ่ ก็บ่กล้ากินเลยต้องเอาไปถามผู้รู้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แนนซี่ก็สิไปถามหมู่พ่อใหญ่ก่อนเนาะจ้ะมื้ออื่น แนนซี่บ่ได้เข้าหาเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ เพราะว่า พ่อใหญ่เราปวดหลัง เราอยากนวด อันนี้บ่เอาขาเนาะจ้ะเอาแต่ดอก ยุงหลายจ้ะมันจริงมีลมแล้วยุงคือออกบุ นึกว่าแต่สิเบิดยุงแล้ว แต่เห็ดดำบ่ทันได้ออกจ้ะพี่น้อง ปีนี้ป่านี่เพิ่นถืกรบกวนเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นในป่าเนาะ เพิ่นวางสายหยังก็บ่รู้ ว่าสิตัดขาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ลืมเนาะจ้ะบ่ได้เบิ่งเข้ากล้องเลย หนอน คุณหนอนได้กินแต่ดอกละจ้ะ แนนซี่มักดอกจั่งซี้ล่ะจ้ะ กรุบกรุบหอมดี แต่พ่อใหญ่เรามักดอกมี อายุแหน่จักหน่อย มันจั่งนุ่มแล้ววะ อันนี้มันแข็งแล้ววะ มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ ได้หลายดอกอยู่ได้จากแกงอิ่มพอดีหม่องนี้ ถ้าเขาได้ออกข้างทางก็มีเลยจ้ะ บ่ทันได้อยู่ในกล่องเห็นบ่จ้ะสีเขาจะเปลี่ยน พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่งามเนาะจ้ะเนาะ บ่งามเฮาก็จะบ่เก็บเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไว้ให้เขาเป็นพันธุ์เนาะ บ่งามดอกนี้บ่งาม อาจสิได้ดอกเดียวเนาะจ้ะ เอาแต่ดอกนี้เนาะจ้ะ โอ้ยงามตัวละขาเขาเจ้าก็งามจ้ะพี่น้อง ขาขาวอุ่นพูน ขาเขาเจ้าขาวจูนพูนเนาะจ้ะงามงามงาม ดอกว่างามแต่ว่าขางามบ่มีหนอน ว้ายคือเป็นตะออนซ่อนแท้จ้ะ ดอกตูมเขาเจ้าก็มีว้ายคืองามแท้ กินได้อยู่บ่จ้ะ เบิ่งพี่น้องเขาเจ้าเกิดอยู่ข้างทาง ก็เอาคือเก่าล่ะจ้ะงามๆอยู่ ขอบถนน มีอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องใส่ละ เห็นอยู่ได้จ้ะวังหันนี่ดอกบางใหญ่หนึ่ง เขาเกิดอยู่ถนนเนาะจ้ะเนาะวันนี้จะเห็นแล้ว เอาจ้ะเอา ดอกบักใหญ่เตินเทินพี่น้อง โอ้ยพ่อใหญ่เราก็สิมักซ้ำนี่ละจ้ะ เฮ้ยตกใจ มีเจ้าของเนาะโอ้ยเจ้าของบักหลายหนึ่งบัดนี้ ก็สิเอาออกตัวเนาะ โอ้ยแน่นสีก็ตื่นๆบ่ได้ใส่ถุงมือนักขี่กระเดียมแม่จ้ะบ่แม่นหยังเด้ เอาเข้าเจ้าออกก่อน หรือเอาอยู่บ่จ้ะอุ้ย พ่อใหญ่เรามักกินแบบนี้แม่จ้ะ ข้าเจ้านุ่ม นุ่มดีข้าเจ้า นุ่มนุ่ม บ่แข็งเราก็เลยมักเนาะ เอาไปฝากพ่อใหญ่ ถ้าแน่นสีก็บ่เอาดอกจ้ะ เพราะว่าผู้นี้บ่มัก ก็สิเบิดแล้วเนาะจ้ะ